ทำนายฝัน ฝันว่าไหว้เช็งเม้ง สามารถทำนายความฝันได้ว่า ต้องระวังเป็นพิเศษกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยจะเป็นปกติ ทำให้ท่านกังวลใจ ช่วงมารผจญ ระวังการกลับบ้านดึก และการหลีกเลี่ยงการไปงานศพ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายาม จึงจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการ อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลง แต่มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตเพิ่มขึ้น ความหมายในเรื่องของการงาน คุณจะได้เงินที่มาจากการกู้ยืม และสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ จะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้มาร่วมหุ้นลงทุน แต่ให้ระวังเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว หากคุณลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อน ให้ระวังการคดโกงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ความหมายในเรื่องของความรัก อย่าปล่อยให้ตัณหาราคะครอบงำจิตใจมากเกินไป เพราะอาจเพลี่ยงพล้ำเสียตัวได้ ใครที่ยังไม่ลงเสารักก็ให้ระวังอาการสั่นคลอนได้ อารมณ์ของคุณในระยะนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก และมักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตีเลขเด็ดทำนายฝัน ฝันว่าไหว้เช็งเม้ง เลขเด็ดนำโชค ชุดเลขท้าย2ตัว ได้แก่ 28 76 72 62 87 ชุดเลขท้าย3ตัว ได้แก่ 763 703 767 207 037 หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตีเลขเด็ดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ